สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินตำบักหุ่งยายแม็กจ้า ยายแม็กจะพามากินตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้ เส้นบักหุ่งยายแม็กสับไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ ยายแม็กขูดเอาจ้า มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกนะคะ มะเขือ มะเขือคืนเนาะ <laughs> หน่วยหนึ่งยายแม็กก็เอาพี่น้อง แล้วก็มีมะกอกมะนาวนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ปูดองลูกสะใภ้เพิ่นพากันเฮ็ดค่ะพี่น้อง อันขาวๆ บ่แม่นอันอีหยังเด้อจ้าพี่น้อง มันปูเด้อจ้า เนี่ย น้ำปลาที่ยายแม็กดอง ดองปูจ้ะ จะเป็นมันปูเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดว่าขี้แมงวันเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มะขามเปียกจ้ะพี่น้องจ้า มาตำกันเลยจ้ะ ผู้ใดเนาะพากินตำบักหุ่งเหมือนแซ่บๆ นะคะ ทั้งช่อง ทั้งหนองคายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บๆ นะคะ เห็นเพิ่นกินเนาะ ยายแม็กก็อยากนำเพิ่นจ้า มื้อนี้ยายแม็กจัดเลยจ้ะพี่น้อง เสียงก็สิเป็นคือจั่งคนไข้จักหน่อยเนาะ ยายแม็กก็เป็นไข้หวัดอยู่จ้ะ ใส่พริกลงไปเลยนะจ้ะพี่น้องจ้า ตำโลดจ้ะ ตำโลด โอ้ย ย่านพริกกระเด็นเข้าตาเนาะ บักนาวยายแม็กก็เบิดเป็นพี่น้องจ้า เอาแหลกพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ หวดลงไปก็แม่นน้ำปลาร้าเนี่ยจ้ะ กับปูดอง เอาใส่เบิดเลยจ้ะ ยายแม็กกะมาแล้ว ก็ใส่มะกอกจ้ะพี่น้อง เอาลงไปเบิดนี่นะจ้ะ มะเขือ มะเขือคืน ยายแม็กเป็นคึดอยากพี่น้อง เมื่อคืนนี้ยายแม็ก โอ้ย ไปเบิ่ง กำลังสินอนเนาะพี่น้อง จัดรายการแล้วๆ ช่องทั้งหนองคายกิน <laughs> กินตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย ยายแม็กอยากว่าซั่น เมื่อคืนนี่ มื้อนี้ยายแม็กว่าบ่กิน มื้อแลงนอนบ่ได้แล้วสิกินฮอดตำบักหุ่งจ้า พอดีทรงสิเป็นไข้เป็นหวัดนะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงนะจ้า ดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องจ้า บักนาวก็อึดๆ เนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้เนาะ เอาแต่กินก็แล้วกันนะคะ เอาหลายจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ส้มๆ จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ น้ำมะขามเปียกจ้า กระโดดจ้าพี่น้องจ้า นวลลงไปโลดจ้ะ ทีนี้ขยะจังซี่ล่ะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลยจ้ะ คือสิใส่บ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง ก็พอกระเทินอยู่เนาะ บ่แม่นยายแม็กหลายใจเด้อจ้ะ ยายแม็กเป็นพอกระเทิน น้ำปลายายแม็ก <laughs> พี่น้องคือบ่บอกยายแม็ก คือบ่บอกยายแม็กจ้ะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> น้ำตาลยายแม็กนะคะ ยายแม็กมักกินตำบักหุ่งใส่น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง อ่ะ ได้แล้ว ใส่ลงไปเลยจ้ะ ยั่วๆ หอมบ่จ้ะพี่น้องจ้า เด้อ อันใดบ่แซ่บยายแม็กสิเทลง เทลงนะจ๊ะมื้อนี้ ยายแม็กมากินตำบักหุ่งเหลือยายแม็กจะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ หอมบ่จ้ะพี่น้อง ตำยกๆ ให้เข้ากันจักหน่อยจ้ะ ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินปลาร้าเด้อ <laughs> ยายแม็กขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขาดปลาร้าละแห้งกะลาลอยค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ร่างกายต้องการปลาร้ามากเลยว่าซั่น เอาช้อนตักบ่เป็นตาแซ่บนะจ๊ะ ต้องเอามือหยิบนะจ๊ะพี่น้องจ้า ซิมจ้ะ ซิม เกือบแซ่บจ้ะ เป็นพอกระเทิน <laughs> อันนี้บ่ต้องซิมอีกเลยจ้ะ แซ่บเลยจ้ะ เชื่อเลย เชื่อเลยว่าต้องอร่อย อร่อยแน่นอนนะคะ บ่เชื่อนำมากินเลยจ้ะ แต่ก่อนตำบักหุ่งบ่แซ่บพี่น้อง ซุมื้อนี้ โอ้ ไปย่องเจ้าของจักบาทแหน่เด้อจ้ะ ตำดูหลายเอาไปเอามาเลยแซ่บจ้อย <laughs> ตำดูหลายเอาไปมาแซ่บจ้อยจ้ะ มาจ้า ขวดลงเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขออนุญาตเอาออกซะเถาะนี่ โคโลกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มากินกับยายแม็กจ้า ผู้ใดอยาก นี่ เห็นบ่บัดเทื่อนี่ เป็นจังใดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ โอ้ ยั่วคักเนาะ แม่ติ๋วนะจ๊ะ แชนแนล ยั่วยายแม็กคักคักเมื่อคืนพี่น้อง ตื่นเช้ามาบ่พอน้องแพรวาอีก ตำบักหุ่งอีกจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ยายแม็กจะยกให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ โอ้ย เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แบบจุกๆ จุกๆ ในใจเด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะนี่ มีนักร้องใต้ดินมาด้วย มีไข่ต้ม แล้วก็มีนี่ เส้นข้าวปุ้นอ้ายไหมไทยจ้ะ มาหม่ำนำกันจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ กับยายแม็กจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินส้มตำกับยายแม็กจ้า นี่ เมื่อคืนนี้ 4 ทุ่มกว่าจ้ะ ยายแม็กกำลังจะนอน โอ้ย ยายแม็กเหลือใจค่ะพี่น้อง ให้ยายแม็กเว้าแหน่เด้อจ้ะ อันช่องแม่ติ๋วนะจ้าน่ะแม่ ปล่อยคลิปตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นพริก 30 เม็ดเพิ่นนั่นแหมจ้า โอ้โห ยายแม็กหิวหลายพี่น้อง ป๊าด 4 ทุ่มเนาะ 4 ทุ่มกว่าเนาะจ้ะ บัดนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก็มาเจอคลิปน้องแพรวาอีกเนาะ กินส้มตำ ยายแม็กอดบ่ได้จ้ะ มาเด้อจ้ะแม่หวาน มากินกับยายแม็กเด้อจ้า พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มากินกับยายแม็กจ้า พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้า ไข่ต้มยายแม็กจ้ะ ลูกสาวทั้งสมฤทัยคนสวย มากินกับแม่เด้อลูกเด้อ กำลังจะทำกิจการงาน เป็นกิจการส่วนตัวขึ้นมาอีก ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะคนสวย ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ คิดฮอดนะคะ จ่มหาลูกจักหน่อย <laughs> มาจ้ะพี่น้องนี่ มีฮอดอันนักร้องใต้ดินนะคะ ก็สิว่ายายแม็กบ่กิน ยายแม็กสิกินให้เบิ่ง ยายแม็กกินเป็นอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ยายแม็กเคยกินแต่น้อยๆ แล้วนะคะ นักร้องใต้ดินนะคะ บ่แม่นแม็กขี้ตั๋วยกโป้เด้ แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง เส้นข้าวปุ้นอ้ายไหมไทยจ้ะ ยายแม็กลวกไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จะได้กินแซ่บๆ พี่น้อง มาจ้า <laughs> คือจั่งตะกะแฮงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายแม็กก็จะบ่กินให้เบิ่งโดนนะจ้า ยายแม็กมาแป๊บเดียวจ้ะ มุมนี้ยายแม็กมีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้มาแปะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ <laughs> ได้กินสมใจแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะนะคะ ถ้าเฮาอยากอีหยังนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ พี่น้องจ๋า ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เนาะ เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก็เฮ็ดไปค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วคนอื่นเป็นทุกข์นะคะ อันนี้ก็บ่ถูกต้องเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยคือจั่งยายแม็กอยากตำบักหุ่งนี่แหละ สรรหา <laughs> สรรหามากินจ้ะ กันเจ็บท้องจ้ะพี่น้อง ยายแม็กต้มไข่สองเทื่อ เทื่อแรกต้มบ่สุกจ้ะ ยายแม็กไปต้มใหม่จ้ะพี่น้อง ต้มอีกใหม่สามหน่วย บ่แม่นเอาหน่วยนั้นมาต้มเลย อันนั้นเอาไว้ให้หลานนะคะ เอาสุกแบบนี้ยายแม็กกินจ้ะ เอาสุกแบบเป็นน้ำอะ ยายแม็กกินบ่เป็นจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งยั่วๆ มาจ้า พี่สวย คุณป้าเปียก น้องหนูดี น้องเมเม มาเด้อจ้า มาแซ่บกับย่าจ้ะ สมใจมีความสุข <laughs> คำใหญ่ๆ ยายแม็กเอาออกหมดแล้วเด้อ ข้างในอะยายแม็กเอาออกแล้ว เอาแตะขาอันนี้ออกจ้ะ เพราะว่าปีกยายแม็กก็เอาออกแล้วจ้ะ มันดี ยินคุณแม่ติ๋วนะจ้านี่ โอ้ย ยายแม็ก เมื่อคืนนี่ยายแม็กคึดหลายอยู่พี่น้อง คึดอยาก <laughs> แต่ว่ายายแม็กบ่ค่อยเผ็ดนะคะ หอมเปรย์ยายแม็ก ผักก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่ายายแม็กก็คิดว่าแต่เส้นบักหุ่งนี่ก็คือผักแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กก็เลยเอาส่ำนี้แหละจ้ะ ให้กินเบิ่งจนอิ่มก็สิโดนเนาะ พี่น้องก็สิเบื่อเนาะจ้ะ เกิดอาการ <laughs> หิวตาม แซ่บจ้า นี่ไข่ยายแม็ก อยากนำบ่จ้ะพี่น้อง ถ้าแบบนี้ยายแม็กมักกินจ้ะ แต่ถ้าเป็นน้ำไหลโจกยายแม็กบ่เอาเลยจ้ะ เอาไม่เป็นเลย โอ้ คำใหญ่ตาสวด แซ่บแซ่บ <laughs> บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้า มาชวนกินตำบักหุ่งจ้ะ เดี๋ยวสิโดนเกินไปเนาะ ยายแม็กจะกินต่ออยู่จ้ะ ยายแม็กลาคลิปเลยจ้ะพี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆจ้ะ เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ยายแม็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ